สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอ ที ฟรีสไตล์ ช่องที่รวมเทคนิคสาระ ไอ ที มากมาย วันนี้ผมจะมาแชร์วิธีเปลี่ยนรหัสผ่าน Facebook ในกรณีที่หลายๆคนตั้งรหัสผ่าน Facebook ครั้งเดียวแล้วให้ระบบจำไว้ ครั้งต่อไปก็เข้าสู่ระบบแบบ auto login และไม่เคยออกจากระบบเลยสักครั้ง พอนานๆไปก็ลืมรหัสผ่านของตัวเอง รู้ไหมครับว่าการเปลี่ยนรหัสผ่าน Facebook ทุกๆ สามถึงหก เดือนต่อครั้ง เป็นสิ่งสำคัญมากที่จะช่วยป้องกันบัญชีของเราให้ปลอดภัยจากเหล่ามิจฉาชีพ หรือแฮกเกอร์ แต่หลายคนก็อาจจะเจอปัญหาลืมรหัสผ่านบ้าง เข้าเฟซไม่ได้บ้าง ไม่ต้องกังวลไปครับ เพราะวันนี้ผมจะมาบอกวิธีเปลี่ยนรหัสผ่านแบบง่ายๆ โดยไม่ต้องใช้เบอร์มือถือ โดยในขั้นตอนแรกเริ่มต้นที่หน้าจอหลักให้เปิดแอป Facebook ขึ้นมาครับ แล้วให้คุณมองหารูปโปรไฟล์เล็กๆ ถ้าเป็นมือถือ iPhone จะอยู่ตรงมุมขวาล่าง ส่วนมือถือ Android จะอยู่ตรงมุมขวาบน เมื่อเจอแล้วให้คุณกดเลือกเข้าไปครับ แล้วกดเลือกที่ไอคอนการตั้งค่าที่อยู่ตรงมุมขวาบน กดเลือกศูนย์บัญชี กดเลือกรายละเอียดส่วนตัว กดเลือกข้อมูลติดต่อ แล้วให้คุณจำหรือจดอีเมลของคุณเอาไว้เพราะต้องใช้เปิดดูรหัสจาก Facebook ที่จะส่งมาให้คุณรีเซ็ตรหัสผ่านใหม่ ถ้าอีเมลของคุณเข้าใช้งานไม่ได้ ก็ให้คุณกดเลือกที่เพิ่มผู้ติดต่อใหม่ ตรงแถบด้านล่าง และให้คุณกดเพิ่มบัญชีอีเมล แต่ถ้าท่านไม่มีบัญชีอีเมลครับ คุณสามารถเข้าไปดูวิธีสมัครโดยกดที่ลิงก์ที่ผมแนบเอาไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ เสร็จแล้วให้คุณกดปุ่มย้อนกลับสองครั้ง เพื่อกลับมาที่หน้าศูนย์บัญชี แล้วกดเลือกรหัสผ่านและการรักษาความปลอดภัย กดเลือกเปลี่ยนรหัสผ่าน กดเลือกที่ชื่อบัญชี Facebook ของคุณ กดเลือกที่ลืมรหัสผ่านของคุณใช่ไหม ต่อมาให้คุณกดเลือกอีเมลที่จะใช้รับรหัสจาก Facebook เมื่อเลือกเสร็จแล้วให้คุณกดดำเนินการต่อ จากนั้นครับให้คุณกดปุ่มโฮมออกมาที่หน้าจอหลัก แล้วเปิดแอปเมลขึ้นมา ถ้าคุณมีบัญชีอีเมลมากกว่าหนึ่งบัญชีครับ ให้คุณกดเลือกที่รูปโปรไฟล์ตรงมุมขวาบน แล้วกดเลือกบัญชีอีเมลให้ตรงกับบัญชีที่คุณเลือกไว้ใน Facebook ก็จะเห็นอีเมลที่ Facebook ส่งมาอยู่ด้านบน เมื่อคุณกดเปิดเข้าไปให้คุณจำหรือจดตัวเลขหกหลักที่อยู่ในช่องสี่เหลี่ยมเอาไว้ เสร็จแล้วให้กดปุ่มโฮมออกมา จากนั้นให้เปิดแอป Facebook ขึ้นมาอีกครั้ง แล้วให้คุณนำตัวเลขหกหลักมาป้อนลงในช่องสี่เหลี่ยม เสร็จแล้วให้กดปุ่มดำเนินการต่อ จากนั้นครับให้คุณสร้างรหัสผ่านใหม่ที่ประกอบไปด้วยตัวอักษร ตัวเลขและเครื่องหมายวรรคตอน ความยาวไม่เกินหกอักขระ เมื่อสร้างรหัสผ่านเสร็จอย่าลืมจดรหัสผ่านเอาไว้ด้วยนะครับ เสร็จแล้วให้คุณกดที่ช่องสี่เหลี่ยมให้มีเครื่องหมายถูก เพื่อนำรหัสผ่านเก่าของคุณออกจากระบบในอุปกรณ์ต่างๆ ที่คุณเคยล็อกอิน เพื่อความปลอดภัยของบัญชี เมื่อได้ตามนี้ทุกอย่างแล้วครับ ให้คุณกดปุ่มถัดไป จากนั้นให้คุณสลับกลับมาที่หน้าอีเมล หากคุณเปลี่ยนรหัสผ่าน Facebook สำเร็จ จะมีอีเมลแจ้งเตือนมาให้คุณทราบ และถามคุณว่าคุณเพิ่งรีเซ็ตรหัสผ่านใหม่ใช่ไหม ในส่วนนี้คุณไม่ต้องกดหรือว่าทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ ขอให้คุณบันทึกและจำรหัสผ่านใหม่ให้ได้ แล้วลองออกจากระบบ Facebook ใช้รหัสผ่านใหม่ล็อกอินเข้าสู่ระบบดูตามนี้ เพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นขั้นตอนการเปลี่ยนรหัสผ่าน Facebook กรณีเข้า Facebook ได้ปกติแต่จำรหัสไม่ได้ อย่าลืมเปลี่ยนรหัสผ่านอย่างน้อยทุกๆ สามถึงหก เดือนต่อหนึ่งครั้ง เพื่อความปลอดภัยของบัญชี สำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า และอย่าลืมกดติดตามช่อง ไอ ที ฟรีสไตล์ ไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดเทคนิคและสาระ ไอ ที ดีๆ อีกมากมาย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ